สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ กำลังถ่ายคลิปอยู่ดีๆ อยู่ๆ ก็ คลิปมันเด้งออกเองนะครับผม ก็นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดอีกครั้งหนึ่งครับ นะฮะ อันนี้ก็เอาเข้าห้องพ่นเรียบร้อยครับ รถคุย เหลือแต่ขั้นตอนการ ละเลงสีแค่นั้นเอง นะ นี่พวกนี้ก็จะพ่นให้หมดแหละ ตัวไหนที่ ดูไม่ดีในในชิ้นงานนะครับ เราก็จะเก็บงานให้ ตอนนี้ก็ลงงานลุยงานกันครับ ผมว่าจะออกไปซื้อ เอ่อ น้ำ น้ำชากาแฟตอนเช้าๆนะ ก็จะ มาประกอบรถคันนี้ครับ เดี๋ยวจะมาไล่ประกอบรถ Honda นะ เดี๋ยวจะเอา Honda เข้ามาประกอบ Honda จอดอยู่ไหนเนี่ย อ่า เดี๋ยวจะไปเอา Honda เข้ามาประกอบ เดี๋ยวไปซื้อน้ำให้แม่บ้านก่อน นะครับ เดี๋ยวเอาตังก่อน คอยเอาตังก่อน เงินน้อย เงินไม่ค่อยมีด้วย มีตังค์อยู่เท่าไหร่วะ ตังค์อยู่ร้อยห้าสิบบาท ใช้วันละแค่นี้ก็พอ ดีไม่ดีก็ไม่หมด วันละร้อยห้าสิบ แต่ถ้าอยู่ อ่า อยู่กับรถดำ วันหนึ่งนี่แทบจะไม่หมดสักบาทเลยก็ ก็มี ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลยก็ไม่มี แต่ถ้าอยู่กรุงเทพหรืออยู่ที่นี่ก็จะเป็น มันต้องมีค่าครองชีพค่าใช้จ่ายรายวันเนาะ ก็แล้วแต่เราจะวันเท่าไหร่ คันนี้ก็จ่อคิวครับ คันนี้ก็จ่อคิวรอเข้าพ่นเหมือนกัน ก็สีดำเหมือนกัน สีดำเหมือนกันเลยกับรถคุยเอ แต่ว่าไม่รู้ว่า part number code สีเบอร์อะไรนะครับผม นี่ อันนี้ก็ มุมมอง การทำงานของแต่ละคน โอ้ มาดูพี่ศักดิ์แก โอ้ ได้ของใหม่มากคือตัดทิมไหม ของใหม่ไหม อันนี้คือมีดโป้ครับ มีดโป้ อ่า แล้วแต่ความถนัดของช่างแต่ละคน บางคนก็ต้องมาเจียแต่งใหม่ เพราะว่าเราซื้อมาสภาพที่เราซื้อมามัน มันจะมีทั้งแบบหนาแบบบางนะครับ อ่า แล้วก็ มันก็จะใหญ่เกินนะครับ ช่างทำงานเขาก็จะต้องมา ตัดแต่งหรือดัดแปลงให้มันเข้ากับ อ่า เข้ากับมือเข้ามืออาวุธ มันเป็นเหมือนอาวุธของช่างนะ มีดโป อันนึงจักบาทพี่ศักดิ์ ร้อยกว่าบาท อันละร้อยกว่าบาท บ่เจียมันคมบ่หรือฝนเอา อ๋อ แกจะไม่เจียนะครับมันจะไม่เรียบต้องฝนเอาถ้าฝนมันจะสวยกว่า นี่ นี่ก็เรียบร้อย เรียบร้อยเมื่อนี้เก็บขั้นนี้เห็นบ่นี่ ไล่เก็บขั้นนี้แล้วก็จะไปไล่เก็บขั้นน้ำพี่โยงต่อ วะ อืม ฮะ นี่ครับเนี่ยพี่เก่งถามว่า ไอ้ถ่ายเครื่องกระตุกให้ดูหน่อยนี่ครับเครื่องกระตุก อยู่นี่ นี่เครื่องกระตุกตัวถัง นะครับผมก็ใช้ไม่เป็นหรอก ก็มีแต่ช่างเคาะที่ใช้เป็น นะ นี่ครับ มันก็จะมี มีเอ่อวันนั้นอ่ะไอตัวเนี้ยที่ผมไปซื้ออะอะไรมันมันหายอ่ะนี่ เชื่อไหมว่าตัวนี้ไม่มีของอ่ะ ต้องแบบ ดัดแปลงใหม่หรือไม่ก็ ซื้อของเก่ามาใส่นี่ผมไปซื้อโอ้หนักมากเลยปืนนี่ผมไปซื้อนี่มาใส่เห็นไหมนี่ แค่นี้นะครับห้าร้อยนะครับของเก่านะบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ของใหม่ด้วยนะ เป็นของเก่านะครับห้าร้อยนะผมไปซื้อมาโอ้โคตรหนักเลยปืนเนี้ย นะตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์กระตุกนะครับอุปกรณ์กระตุกทำไม่เป็นหรอก ก็มีแต่ช่างโป๊ะไอ้ช่างเคาะนะครับช่างเคาะที่ทำเป็นก็จะมาไล่กระตุกอย่างตัวถังอย่างเงี้ยที่ยุบเข้าไปเขาก็จะ เขายิงไฟเข้าปุ๊บมันจะดูดตึ๊บติด แล้วเขาจะกระตุกตุบปุกตุกออกมานะครับมันจะมีกระบอกกระแทกอยู่นั่นน่ะ ถ้าเป็นพวก งานอู่งานอะไรพวกงานเคาะงานอะไรเขาก็จะรู้จักกัน นะครับนี่พวก เราไม่ต้องใช้เครื่องใหญ่มากครับ งานกระตุกงานเลย นี่ ตอนนี้ก็ ลงมือทำงานกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเอารถ เข้ามาประกอบครับนี่ผมจะประกอบคันนี้วันนี้ นี่ อันนี้ก็รอครับรอ รออะไรเหมือนกัน รอกันชน รอกิฟล็อกใต้ไฟนะครับกิฟล็อกใต้ไฟเหมือนกัน ก็รออะไรเพราะว่า อ่ามันเพิ่งเปิดนะครับ อ่าหลังจากหยุดสงกรานต์มา บริษัทประกันเขาก็เสนอ ให้ร้านค้า ที่ส่งอะไหล่ให้นะครับอุ้ยแต่ โทรศัพท์เกือบร่วง นี่ผมจะเอาคันนี้เข้าไปประกอบวันนี้ ไปกันเลย ดึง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  อันนี้ จะประกอบคันนี้ จอดใกล้ๆนี่เลย เพราะว่ามันจะได้ อ่า ขนย้ายง่ายหน่อย อะไร เรียบร้อยครับ จอดแล้ว กว่าจะทำสีเสร็จนี่ไม่รู้ว่าน้ำมันจะหมดอีกกี่ครั้งนะครับคันนี้ น้ำมันหมดไปสองรอบแล้ว เพราะว่ารถมันไม่ได้ อ่า ใช้งานอะไรเลย จอดมาหนึ่งปี แล้วก็เอามาทำเครื่อง แล้วก็ซื้อน้ำมันมาใส่ รอบแรกเขาเติมไปสามร้อย รอบที่สองผมเติมไปสอง รอบที่สามผมเติมไปสาม เอ้ยเติมไปอีกสอง ก็มารอดูกันว่า จะหมดน้ำมันอีกกี่ทีนะคันนี้ เดี๋ยวก็จะลงมือประกอบคันนี้ครับ ช่วงที่ประกอบก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวก็มีเสียงเพลงเสียงเพลง เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เอานะครับ แล้วก็ มันต้องทำนู่นทำนี่อ่ะ มันไม่มีเวลาที่จะเดินมา เดี๋ยวก็หยุดกล้อง เดี๋ยวก็เดินกล้องนะครับ ก็ค่อยมาติดต่อตอนที่ อ่าผม ประกอบไปได้สักครึ่งทางนะ ผมก็จะถ่ายให้พี่ๆน้อง เอฟ ซี ได้ดูเป็นช็อตๆไปแล้วกันนะครับ นี่ดูก็ดูรถคันนี้ภาษีขาดตั้งแต่ปีหกสองอ่ะ ตอนนี้หกห้าแล้วอ่ะ เขาไม่ยอมต่อ นะครับ ก็โดนค่าปรับครับ ถ้าไปต่อภาษีก็จะโดน แต่ตอนนั้นมันต่อภาษีไม่ได้เพราะว่าอุปกรณ์ ส่วนควบไม่สมบูรณ์ พวกฟงพวกไฟมันแตกหมด เดี๋ยววันนี้ผมก็จะไล่ ประกอบให้อย่างสวยเลย วิบวับ จับใจเลยนะครับ ทางยุทธก็เอา คันนี้เข้ามาเคาะครับ คันนี้เป็นรถกองถ่าย <coughs> นี่ รอคิวเข้าห้องทั้งนั้นครับ นี่ หลังจากพ่นครูเอ แล้วก็มาพ่นคันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นคันนี้ครับ อ่า อินโนวานะ แล้วก็จะมาเป็นแคมรี่ อันนี้นะครับผม เพราะว่าห้องพ่นตอนนี้เหลืออยู่ห้องเดียวก็ มารอติดตามกันดูครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ